สวัสดีค่ะพี่เบียร์วันนี้นะคะพี่เบียร์ก็มารับ Toyota Vios เนาะพี่ปี สองพันแปด
ครับ
นะคะออกที่นี่ง่ายไหมพี่
ครับครับ ง่ายครับหนึ่งวันก็อนุมัติแล้วครับ
อ๋อ ติดแบ็คลิสต์ก็ออกง่าย
ง่าย <laughs> ติดเยอะเหมือนกัน
อ๋อแต่ก็ออกง่ายนะทำให้พี่ได้รถไปเลยวันเดียว
ออกง่าย ครับ ครับวันเดียวครับ
รู้สึกประทับใจไหมคะพี่
ประทับใจครับ
ออกกับเซลล์หนึ่งเป็นไงบ้างคะพี่
เซลล์น่ารักออกง่ายครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ครับ ครับ
เออ แล้วพี่รู้จักที่นี่ได้จากที่ไหนคะ
จากเพื่อนแนะนำมาครับ ออกมาด้าสองครับ
แล้วพี่จะไปแนะนำเพื่อนออกกับหนูอีกไหม
แนะนำต่ออีกครับ ครับ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณเบียร์มากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจติดแบ็คลิสต์นะคะ พี่เข้ามาติดต่อหนึ่งก่อนได้เลยนะคะ ที่ไหนทำไม่ได้ที่นี่ทำได้นะคะ ดูอย่างเคสพี่เบียร์นะคะ ออกง่ายมาก วันเดียวได้รับรถกลับบ้านไปใช้เลยนะคะ แล้วก็พี่เบียร์จะไปขายแซนด์วิชด้วย
ครับ
ค่ะ ยังไงก็ขอให้พี่ยอดปังๆนะคะไงขอบคุณค่ะ